คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยเฟรนแชมพูแชมพูลดอาการผมร่วง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ
ปาสนีฟ่องฟ้าสวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วมาเล่าเรื่องกับแบงค์เรื่องแรงตัณหาอาถรรพ์น้ำมันผีนะครับส่วนวันนี้มากับเรื่องเช็คงวดสุดท้าย
อาจจะดูชื่อเรื่องเรียบๆแต่เนื้อเรื่องไม่เรียบ
ไม่เรียบนะครับ เรื่องราวของป๋าเองเลยไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่หายากนะเพราะว่าผมส่วนมากจะไม่ค่อยมีประสบการณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าป่าเข้ารกเหมือนคนอื่นมั้ง
ของ
ก็มีบ้างเมื่อก่อนนะ
อ่า อ่า
เที่ยวอะไรเงี้ยพอหลังจาก50ไปแล้วเนี่ยเริ่ม ไม่รู้สิมันเริ่มปลีกวิเวก
ครับ
ใครอยู่ใกล้ก็หงุดหงิด
อ่า
ไม่ค่อยถูกใจไปหมด
ครับ
จนจริงๆอ่ะจนเด็กที่บ้านเมื่อก่อนมีอยู่คนหนึ่งมีทุกวันนี้เขายังอยู่นะป้าเบียบอายุแกก็เยอะแล้วนะตอนนี้แกคง60แล้วอะไรเงี้ยว่าจะให้แกให้แกไปอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
ที่บ้านนู้นจริงๆอ่ะคนเนี้ยแกจะเตือนเขาบอกป้าอย่าไปพูดงั้นด้วยเด็กมันกลัวผมหมดมันก็ไม่ทำงานให้ผมอะไรเงี้ย
อืม
เขาชอบไปสอนเด็กเขาบอก
อืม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 
ดูนะดูเวลา ดูหน้าเขาดูไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ดีไม่ดีแกดูหูเขาถ้าหูเขาแดงอย่าไปอยู่ใกล้ๆแสดงว่าผมโมโห
<chuckles>
แกสังเกตกันทั้งหูเรายังไม่รู้ตัวแกนะเราก็
ให้สังเกตเนาะอืมอืมอืม
เราเวลาเราโมโหแล้วไม่ หูเราจะแดงสองข้างเลย
ครับ
เขาก็จะสอนเด็กเขาบอกว่าถ้าดูหูแดงๆอย่าเข้าไปใกล้
<chuckles> เออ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 
เราก็บอกไปพูดอย่างนี้เขาก็กลัวหมดแล้ว
เออเออให้สังเกตหน่อยนะเออหูแดงเมื่อไหร่อย่าเข้าไปยุ่งแล้วกันนะเออเออ
ครับ ใช่ถ้าหูผมแดงอ่ะ ผมโกรธเพราะเมื่อก่อนนี้แกจะสังเกตเห็นไง
อืมอืมอืม
เด็กที่บ้านเนี่ยมันจะมีผู้ชายมันเคยไปตีต่อยตีเขาข้างนอกอะไรเงี้ยชื่อหน่วยแล้วมันก็วิ่งเข้ามาเราก็บอกว่าเอาไปหาพี่ชายผมนู่น อยู่ที่ค่ายอดิศรสระบุรีนู่นไปอยู่บ้านพักเขานู่นไหมอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็มาโอ้โหมันขับรถมันจอดหน้าบ้านผมเลยนะขาโจอ่ะ แล้วผมก็ใส่เสื้อไอ้อยู่กับตายอยู่แล้วก็ใส่เสื้อนอนแล้วแม่เขาเห็นเขาบอกในมือแกถืออะไรผมก็เอามือไขว้หลังเนี้ยผมถือปืนลงไป
<chuckles> โอ
แล้
้
วแม่เขาบอกนี่เมื่อกี้แกถืออะไรผมก็ทำไมไม่รู้จะเดินลงไปอะไรเงี้ยนะ
เออเออเออ
เดินลงไปดูบอกมึงถ้ามึงต่อยเพื่อนไอ้ต่อยเด็กกูแล้วก็หัวเข่ามึงอะลูกสะบ้ามันได้อยู่ที่เบ้าแน่กะเล่นก่อนแล้วก็บ้านเราไงแล้วมันกลางคืนเนาะมากดออดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ครับครับ
เมื่อก่อนก็จะเป็นคนอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ
ก็ถึงบอกกับคุณแบงค์ว่า นิสัยไม่ดีหรอก
ครับครับ
นี่แก่แล้วก็เลยแบบเบาลง
อ่าอ่ะมาฟังเรื่องนี้กันดีกว่านะครับเกี่ยวข้องยังไงกันบ้างเช็คงวดสุดท้ายครับเรื่องราวเป็นยังไงป๋าเริ่มได้เลยครับ
ครับ ตอนนั้นผมประมาณปี43 พอปี44เนี่ยผมไม่ทำงานประจำแล้ว
ครับ อืม
ไม่ทำงานประจำที่คุณพ่อผมฝากใช่ไหมฮะตอนแรกตอน จบมาใหม่ๆผมกลับมาใหม่ๆจากญี่ปุ่นเนี่ยคุณพ่อเขาจะฝากงานให้กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็น เหมือนผมไม่เชิงสไตล์คุณแบงค์ผมไม่ใช่คนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังสไตล์แบบยังไงอะพิธีกรหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
เมื่อก่อนเนี้ยนะเป็นสถานี โทรทัศน์ที่หนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอะผมอยู่ฝ่ายการเงินผมอยู่ฝ่ายการเงินแล้วก็ ผมจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาอยู่มันเป็นบริษัทที่ ไม่เชิงผลิต เขาเรียกอะไรผมไม่รู้จะเรียบเรียงนะไม่อยากไปเอ่ยชื่อ บริษัทคนนี้ก็จะทำเกี่ยวกับแฟชั่น
ครับ
คือทำเสื้อผ้าจำหน่ายแล้วดังมาก ทำทั้งส่งไปญี่ปุ่นทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีอะไรเขาก็เมื่อก่อนเขาก็ทำขายนะแล้วก็ดังแล้วเขาก็จะประกวดทั้งนางแบบและนายแบบปีหนึ่งก็จะทำสองหน
ครับ
ของผู้ชายเนี่ยก็จะ ประกวดประมาณเดือนเมษาก็ของผู้หญิงก็คือจะใกล้ปลายปีก็เดือนธันวาจะประกวดผู้หญิงนางแบบทีนี้เวลาเขาคัดนางแบบเนี่ยคุณแบงค์นึกออกไหม
ครับ
หรือ ประเภทสไตล์นางงามอะไรก็เขาจะประกวดเป็นจังหวัดเป็นภาคมาก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะค่อนข้างไม่ใช่การตัดสินเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนคือใครสวยจริงก็ได้ไปใครหล่อจริงก็ได้ไป
อืม
อะไรทำนองนั้น เสร็จทีเนี้ย ก็คือว่า มันก็จะมีประเภทเขาเรียกอะไรอ่ะคนส่งนางงามอ่ะเขาเรียกอะไรพี่เลี้ยงนางงามใช่ไหม
ครับพี่เลี้ยงนางงามอืม
ในก่อนเนี้ยไม่รู้คุณแบงค์จะทันไหมอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงนางงามอยู่ครับมีอยู่ครับ
จะมีป้า มีมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยคนที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคุณแบงค์
ครับ
เพราะอะไรคุณแบงค์รู้ไหมคุยให้เด็กเดี๋ยวนี้มันฟังเลยเพราะเมื่อก่อนนี้เวลาส่งประกวดนางงามเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกสปอนเซอร์ เหมือน มันไม่เหมือน ad เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนลักษณะแบบสินค้าเข้ามามันจะเขาเรียกใส่สะพาย
อืม
นางงามคนไหนที่ตัวเต็งเต็งส่งเข้ามาเต็งจ๋าหรือสวยจริงๆเนี่ยจะได้เยอะ
ครับ
คนหนึ่งบางทีเขาเรียก300,000นะคุณแบงค์ไอ้ใส่สะพายข้างหน้าน่ะ
อืม ครับ
น้ำอัดลมนาฬิกา อะไรก็แล้วแต่เป็นยี่ห้อแบบดังๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ การที่ทำแบบนี้มีการประกวดอย่างเงี้ยมันก็จะประกวดตามภาคต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ
จนกระทั่งผมไปรู้จัก คนคนหนึ่งเขาเป็นสาวสองไง ชื่อเอ๋
ครับ
คนนี้เขาจะเป็นคนส่งนางงามแล้วคนนี้เป็นคนค่อนข้างในกลุ่มเขาว่าดูเด็กค่อนข้างถึง แล้วก็ในกลุ่มเขาก็จะได้บ้างอะไรบ้างเนี้ยเป็นรองบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงกับได้เบอร์หนึ่ง ของประเทศไทยแล้วปรากฏว่าไอ้ที่ทำงานผมเนี่ยเขาจะทำการถ่ายทอด
อืม
คือรอบตัดสินใหญ่จริงๆในกรุงเทพเนี่ย สถานีที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเขาจะถ่ายทอด ออกนะประเภทรอบรายการรอบดึกอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็รู้จักเขารู้จักคนชื่อเออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเจอผมเขาก็จะคุยเลยพี่มีงานอะไรเรียกใช้มั่งนะเด็กหนูเยอะเด็กผู้หญิงหนูได้สวยงั้นน่ะจะเอานางสาวเชียงใหม่รองนางงามแพร่ สงขลามีทุกอย่างทั้งนางบงนางแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าเดี๋ยวถ้ามีงานแล้วก็จะบอกนะอะไรเขาก็ให้นำบัตรมา
อืม ครับ
มันก็จะเป็นชื่อคอนโด รู้สึกเขาจะเช่าอยู่แล้ว เด็กบริวารเขาก็จะเช่ารอบๆเขาอะ สมมติเขาอยู่ชั้น3เด็กก็จะอยู่ชั้น2ชั้น4ชั้น5อะไรเงี้ยคือรอบๆเขาอะไรเงี้ยเนาะเด็กเขาที่เป็นนางงามอะไรเงี้ยแล้วแต่ละเวทีเขาก็จะมาส่ง
ครับ ครับ
นางนพมาศ อะไรแต่เขามีหมดเขาส่งหมด จนกระทั่งเพื่อนผมคนเนี้ยที่อยู่เขาจะชื่ออ๋อเขาจะอยู่บริษัทที่ทำแฟชั่นนั่นเนี่ยแล้วก็มีสินค้ามีเสื้อผ้าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นสไตล์ แฟชั่นเลยก็คือจำหน่ายอยู่ในห้างในเมืองไทยนี้ในห้างเขาเยอะ แต่ว่าตอนนี้บริษัทก็ปิดไปได้10ผมว่า10กว่าปีกับ20ปีแล้ว
ครับ
พอแต่สมัยก่อนเนี้ยก็คือเขาก็โทรมาหาผม เขาก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยจะเขาได้งาน sideline มา เป็นห้างห้างหนึ่งแถวลาดพร้าวห้างใหญ่เลยเขาบอกว่าวันเสาร์เนี้ยเขาจะมีงานเดินแฟชั่น2วันคือเสาร์กับอาทิตย์ มันเป็นบริษัทเสื้อของ คือเสื้อวัยรุ่นน่ะ แล้วก็ พวก ดาราหรืออะไรดังๆเนี้ยพวก อยู่ในกลุ่มสมัยนิยมสมัยนั้นน่ะก็คือว่า เดี๋ยวเขาจะมี budget จ้าง เป็นจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าอยากได้ผู้หญิงสวยๆพวกนางงามอะไรที่ budget ไม่แรงอะไรเงี้ยมีไหมผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมจะถาม ไอ้เจ้าเอ๋ให้ว่าเจ๊เอ๋ให้ว่ามี ก็เรียกอะไรนะมีลูกมีน้องอ่ะน้องๆอ่ะที่จะมาเดินเนี่ยประมาณสัก10 คนไหมเขาบอกสมัยนั้นนะประมาณปี43 เขาก็บอก
ครับ
budget มาบอกว่า เนี่ย10 คนเนี่ยให้30,000ก็ตกคนละ 3,000แล้วก็ไปแบ่งกันเอาเองกับพี่เลี้ยงก็ไม่รู้แต่พี่เลี้ยงจะเรียกยังไงให้มาบอกเขาใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าได้ผมก็เลยไปบอกเอ
อืม
เขาก็นัดกับผมเลยบอกว่า มาพี่มาแล้ว รัชดาสิอะไรอย่างเงี้ย เอพักอยู่ข้างในคอนโดเดี๋ยวหนูออกไปเจอมันก็จะมีห้างห้างหนึ่ง ผมก็ไปนั่งรอมันก็เป็นร้านอาหารเนี่ยรอปรากฏออกมาสมัยก่อนเนี้ย คือมันไม่ได้เป็นมือถือมันไม่ได้ทันสมัยมันเดี๋ยวนี้คือส่งรูปปุ๊บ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 เดี๋ยวนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ก็จะถ่ายรูปต้องนึกออกนะเป็นถ่ายรูปด้วยกล้องใหญ่อะคือถ่ายรูปด้วยกล้องแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นโปสการ์ดรู้จักใช่ไหมฮะเป็นโปสการ์ดเป็นแผ่นเป็นอัลบั้มเลยเป็นปึกให้ผมเลือก
ครับ ครับ
บอกดูเลยพี่ชอบคนไหนเนี่ยส่วนสัตว์เท่านี้สูงเท่านี้อะไรเงี้ยผมบอกว่าเอาคนที่เดินเป็นน่ะเดินแฟชั่นเป็นนี้จะเดินนางงามนะเพราะเพื่อนเขากำชับมา
อืม
เขาก็เอามาให้ดู เสร็จผมก็จี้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 แล้วก็ผมไปสะดุดคนเป็นลูกครึ่ง เลยเป็นลูกครึ่งเขาบอกโอ้ยอย่างเงี้ยคนนี้ขวัญใจช่างภาพเลยนะงานใหญ่เลยแล้วก็ติด10คนสุดท้ายเนี่ยใหม่ๆสดๆเลยชื่ออลิสห้องติดกันกับเอเลย
ครับ
โอ้เรียกใช้ได้ไม่ต้องกลัวเด็ก เอไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรเพราะว่า เอไปเคาะห้องได้หมดทุกคนเลยเพราะมันอยู่ในของเขาไม่ได้บ้านต่างคนต่างอยู่ผมก็เลือกเสร็จก็ถึงวันนั้น
อืม
เขามาส่ง ตอนประมาณสักก่อนเที่ยงวันเสาร์เขามีซ้อมเดินเขาก็เอามาส่งเขาก็ขนกันมาเลย10 กว่าคนเด็กเด็กนั่งแท็กซี่อะไรกันมามั่งรวมกันเสร็จมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเนี่ยบางทีนะวันสองวันนี้อาจจะไปเที่ยวเขาเรียกอะไรอ่ะไป เที่ยวแถวพัทยา
ครับ
ถ้าอย่างไงอ่ะก็ เสร็จงานหรืออะไรอ่ะโทรบอกเอ๋นะว่างานเรียบร้อยแม่อะไรเดี๋ยวแล้วเขาก็แยกกลับไปใช่ไหมพอแยกกลับไปเสร็จเนี่ยวันนั้นน่ะก็เดินเดินเดินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจนถึงวันอาทิตย์ก็ได้2
ครับ
ครั้ง2 รอบ2 รอบนี้ก็คือเท่ากับ60,000ใช่ไหมวันละ 30,000 10 คนใช่ไหมฮะ2 วันนี้ก็ 60,000เขาก็เขียนเช็คมา2 ใบ ที่ผู้ใหญ่ผมอะเขาเขียนเช็คมา2 ใบเสร็จแล้วผมก็พยายามโทรหาเจ๊เอ๋บอกเจ๊เอ๋จะมานัด รับเช็คไหมกับ พี่กับพ่อเนี่ยที่ อะไรศูนย์การค้าอันเนี้ยที่เขานัดเจอครั้งแรกเนี้ย โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติดคุณแบงค์
อืม
โทรเช้ากลางวันเย็นกลางคืน1 วัน ผ่านไป2 วันก็ไม่รับ3 วันก็ไม่รับผมเริ่มหงุดหงิดบอกไอ้นี่มันบอกมันจะไปเที่ยวนึงติดลมขนาดไม่โทรศัพท์ไม่เปิดเลยเหรออะไรกันนักหนาเราก็ว่าเนาะแล้วบอกเดี๋ยวน้องเขาอ่ะผู้หญิง10
อืม
คนก็จะหาว่าเราเบี้ยวถูกป่ะเพราะเขายังไม่ได้รับเงินพวกนางแบบมา
ครับ
น้องที่เป็นนางงามที่มาเดินแบบให้เขายังไม่ได้รับเงินและไอ้เอ๋เขาทำอะไรของเขาวะเนี่ยเราก็นั่งคิดนะก็บ่นงุมงำงุมงำกับเพื่อน ที่เขาออแกไนซ์งาน
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ประมาณสัก วันที่3ของที่เสร็จงานไปวันที่3ผมกำลังจะไปเที่ยวหัวหินกับเพื่อนผมก็เลยบอกว่า นึกยังไงไม่รู้กันนะนึกสังหรณ์ไงใจไงไม่รู้เอ๊ะเดี๋ยวต้องหาลูกน้องเขาอะเราก็ไม่มีเบอร์ลูกน้องเพราะว่าโดยมารยาทแล้ว เขาเหมือนเป็นโมเดลลิ่งมาเราไม่สามารถไปถามเด็กของเขาได้ว่าเบอร์อะไรเนาะแต่เผอิญเขาเดินให้เบอร์โทรศัพท์เราไว้ที่ห้องพัก
อืม ครับ
แล้ว คุณแบงค์จำที่ผมเล่าทีแรกได้ไหมเขาบอก ไอ้น้องอลิสเนี่ยห้องอยู่ติดกับเขาเลยเขาว่าอย่างนี้
อืม ครับ
ที่ผมก็ไปดูในนามบัตรเขาเนาะมันเป็นชั้น3ผมก็โทรไปสมัยก่อนมันจะมีโอเปอเรเตอร์ผมก็บอกว่าต่อห้อง รู้จัก ผมบอกรู้จักน้องอลิสไหม
อืม
ที่สวยๆที่เป็นนางแบบทีนี้ที่โอเปอเรเตอร์ข้างล่างไอ้คอนโดนั้นเขาบอกรู้จักค่ะสมัยก่อนเขาบอกขอต่อสายให้หน่อยพี่จะคุยเรื่องงานเขาก็ต่อไปพอดีน้องมันอยู่ พอน้องมันอยู่ปั๊บเนี่ยผมก็เลยบอกไปบอกว่านี่เจอคุณเอ๋มั่งหรือเปล่าเนี่ยผมจะให้มารับเงินมารับเช็คแล้วอย่างเงี้ยผมเอาเช็คไปให้เขาไม่ได้ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะรอเงินเนี่ย2 วันด้วยอะไรเงี้ยผมก็พูดไปอย่างนี้นะเขาก็บอก
ครับ
เนี่ยเขาไปเที่ยวกับหนูหลังจากวันที่เดินแฟชั่นเสร็จวันอาทิตย์เขาก็ไปเที่ยวกับหนูกลางคืนเลยเหมือนไปฉลองแล้วตอนนี้พี่เอกเขาเงินเยอะเพราะว่าเขาได้สปอนเซอร์ที่จะประกวดนางงามใหญ่ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยเวทีใหญ่อะเขาส่งเด็กทั้ง 3-4 คนนะพี่เขาได้มาหลายแสนมากเลยซื้อทองเต็มตัวเลยใส่ในตัวเป็นโอ้โหเป็นถ้าเป็นอยู่ในคงหลายตังค์เป็นแน่นตัวเส้นละ5 บาท3 บาทข้อมืออะไรต่ออะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืม
พอเด็กเขาก็บอกว่าเนี่ยแน่นเลยแล้วเขาก็ ไปเจอพี่ไปเจอแบบเด็กผู้ชายหล่อเลย ว่าอย่างเงี้ยหล่อเลย แล้วเขาก็ล่อก็ติดรู้ไหมพี่เขาไล่หนูกลับบ้านก่อนหมดเลยว่าเดี๋ยวเขากลับทีหลัง เขาคุยติดลมอยู่กับไอ้น้องเด็กผู้ชายหน้าตาหล่อนั่นก็ว่าอย่างนี้นะ
อืม
หนูก็เลยกลับกันมา ตามห้องอะไรเงี้ยไปพัก แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นน่ะหนูจะไปเคาะประตูเรียกใครเข้ามาทานข้าวกับหนูเพราะว่าเขาจะทานข้าวกับหนูประจำอยู่ห้องติดกันอะไรเงี้ยเพราะกุญแจดอกเบลอเลยใส่อยู่ แล้วก็เขาก็เคยบอกว่าเขาจะไปเที่ยว อะไรอะพัทยาหนูก็นึกว่าไปกับเด็กแล้วคงไปกับเด็กอะยังไม่กลับเลยเนี่ยว่าอย่างเงี้ยหนูต่อไปสายไปในห้องก็ให้โอเปอเรเตอร์ต่อก็ยังไม่มีคนรับและที่แน่ๆก็คือไม่ต้องไปดูพี่เพราะกุญแจข้างนอกมันใส่อยู่
ครับ
เขาก็พูดอย่างนี้นะ
ครับ
พอพูดอย่างนี้เสร็จ วันรุ่งขึ้นนะผมก็กลับจากหัวหินก็กลับมาพอจะถึงบ้านเมื่อก่อนนี้ผมไปซื้อบ้านอยู่นวมินทร์ พอจะถึงบ้านปั๊บ โทรศัพท์มาเลยโทรศัพท์เครื่องมือถือเข้ามา แล้วรู้ไหมเป็นใครปรากฏว่าเป็นรปภ.ที่
อืม
ที่หมู่บ้านผมโทรมา
ครับ
คนนี้ผมใช้เบอร์เขาจะรู้เบอร์ผมเพราะอะไรนะผมใช้ให้มันขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้ออาหารตลอด
เออ
พอกลับมาบ้านกลางคืนก็เอ้ยจุ๊บแล้วก็ติ๊บให้มันใน20 40อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเบอร์ผมแล้วก็ผมจะซื้อบ้านหลังเนี้ยเป็นทาวน์โฮมก็ประมาณปีกว่าเขาก็โทรมาบอก พี่ไม่อยู่3-4 วันเนี่ยมีคนมาหานะเขาพูดอย่างนี้ ผมก็ ใครวะ มาหาปีกว่านี้ยังไม่ได้บอกใครเลยยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยใครจะรู้เนี่ย เขามาหา แต่งหน้าจัดสวยเลยแล้วก็ใส่เสื้อลายขาวแดงเบ้อเร่อเลย
อืม
ผมไม่กำลังอยู่ในป้อมอยู่ดีๆเขามาโผล่ตรงหน้าป้อมผมตกใจแล้วเขามาถามบอกว่าบ้านที่อยู่หลังไหนผมก็ชี้ไปบอกหลังที่สองเขาก็เดินไปยืนอยู่หน้าบ้านพี่นะโอ้ยไอหมาพี่อ่ะไอตัวสีน้ำตาลสีต้องทองตอนนั้นผมเป็นโกลเด้นสองตัวมันหอนพี่มันหันมามองพี่คนนี้แล้วมันก็หอนผมก็ขนลุกผมก็เลยไปถามบอกว่าทำไมกลางวันน่ะพี่ไม่มาหาเขา อะไรอย่างเงี้ยเขาก็หันมาบอกกับพี่ ผมมาช้าๆแล้วพูดเสียงเย็นๆบอกว่าอ๋อกลางวันเขามาไม่ได้
อุ๊ย
นึกออกไหมไอ้จุ๊บรปภที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย ผมเป็นคนไม่เคยกลัวผีผมบอก มึงแน่ใจนะว่าใส่เสื้อขาวแดง ก็บอกแน่อะไรอย่างเงี้ยผมจำได้เสื้อตัวนี้เขาซื้อเป็นยี่ห้อดังเขาซื้อมาแล้วเขามาใส่อวดผม ผมก็ยังไม่คิดอะไรก็ระหว่างที่ไอ้จุ๊บโทรเสร็จผมก็บอกโอเคเดี๋ยวผมไปผมก็อยากจะรู้ว่ามันรู้ได้ยังไงบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะว่าไอ้เนี่ยไอ้ พี่เลี้ยงส่งนางงามรู้ได้ไงพอเลี้ยวฟืบจะเข้าหมู่บ้านก่อนจะถึงรปภ อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
ครับ
สายที่สองมาอีกเป็นไอ้อลิสคนที่ผมโทรไปที่ไปคุยก่อนตอนนั้นน่ะบอกพี่เจอพี่โอแล้ว
เออ ครับ
เราก็ แล้วเจอที่ไหนอ่ะเขาจะนัดมาเอาเช็คไหมเขาก็ร้องไห้เลยเขาบอกอะไรกูตกใจกูถามว่าจะมาเอาเช็คอะไรทำไมต้องร้องไห้ พี่ไม่ได้เจอในสภาพดีนะหนูกินข้าวกันมาตั้งกลางวันและไอ้เพื่อนหนูว่ามันมากินด้วยที่เป็นเพื่อนนางแบบมาพอมันออกมาจากห้องน้ำมันไปล้างมือมันบอกว่าทำไมห้องน้ำมึงเหม็นจัง ห้องน้ำหนูว่าเหม็นหนูก็เข้าไปดมมันก็มีกลิ่นนิดๆพอเพื่อนพูดว่าเหม็น เชื่อไหม เหมือนโอ้โหมันมาใหญ่เลยกินจนหนูทนไม่ได้หนูกินข้าวกันไม่ได้ต้องออกไปกินข้างล่าง ที่กลับเอาไปกินข้างล่างที่ร้านเขาบอกทำไมอ่ะผมก็เลยไปหนูก็เลยไปแจ้งรปภของคอนโดให้ดูเขาก็เลยขออนุญาตงัดห้องพี่โอเข้าไปปรากฏพี่โอถูกฆ่าตายในห้องน้ำโดนแทงปาดคอแล้วก็โดนแทง แล้
ว้าย
วไอ้เนี่ยไอ้สร้อยอะไรต่างๆที่แกเฟอร์นิเจอร์ที่แกใส่โชว์ไปเที่ยวตามผับหายไปหมดเลยพร้อมกับไอ้ผู้ชายคนนั้น แล้วก็มี
ครับ
มีดปอกผลไม้อะตกอยู่เปื้อนเลือด คือเขาอะไอ้ผู้ชายนี่คงไปล้างมือในห้องน้ำก็ไปลอยรองเท้าออกไปแล้วเขาก็เอากุญแจใส่ข้างนอกให้ดูเหมือนว่า
อื้อฮือ
ไอ้เจ้าเอ๋เนี่ยไม่อยู่ เจ้าเอ๋เนี่ยไม่อยู่ ปรากฏตายมา3 วัน 4 วันแล้ว
อื้อฮือ
สิ่งที่น่ากลัวและน่าสะพรึงที่สุดคุณแบงค์รู้ไหมคืออะไร
ครับ
ร่างเขาขึ้นอืดจนเสื้อเขาแทบปริ
อา
น้ำเหลืองเยิ้มแล้วเอาออกเกือบไม่ได้เพราะตัวเขาใหญ่เอาออกประตูเกือบไม่ได้มันพองหมดแล้วอะแล้ว
ครับ
นั่นแหละ แต่นี่ไอ้อลิสมันจะอยู่ไงไอ้อลิสบอกหนูไม่อยู่คืนนี้หนูไม่นอนหนูก็ต้องเพ่น หนูไม่นอนกับเพื่อนอนุสาวรีย์ชัยคอนโดตรงนู้นมีของเพื่อนอีกคนนึงบอกโอ้หนูอยู่ไม่ได้หนูไปเล่าให้เพื่อนหนูฟังก็หนูเห็นเต็มตาตอนเขาเอาศพออกมา
อืม
แล้วก็เคยกินข้าวกับหนูทุกวันลองคิดดูสิวันนั้นน่ะที่ พี่ให้ตามหนูก็ไปดูมันมีกุญแจใส่ หนูก็ยังนึกว่าเขาไปพัทยาปรากฏว่าเขาถูกฆ่าตายตั้งแต่คืนที่เขาเอาผู้ชายมานอนแล้ว
อืม
ผู้ชายเนี่ยฆ่าเขา คือปาดคอแล้วก็แทงที่ตัวด้วยแต่ศพนี่ขึ้นอืดแบบจำไม่ได้และไอ้นี่มันเดินอยู่แล้วมันก็ดูไงเพราะว่าไอ้อะไรอ่ะ
ครับ
กู้ภัยเข้า มาเก็บศพไป
ครับ
ทีนี้ผมช็อกอะสิ บอกเอ้าไอ้จุ๊บมันบอกว่าเมื่อคืนมี คนมาหาผมมาจะมารับเช็คเขาตายห่าแล้วเสื้อก็ใช่ แล้วผมก็เดินบอกว่าข่าวหนังสือนี้ยังไม่ลงใช่ไหมเพราะว่าศพก็เพิ่งเอาไปบอกแล้วเสื้อผ้าเขายังไงใส่เสื้อลายขาวแดงลายขวางอ่ะ
วายเออ
แล้วเสื้อแทบปีกเอาผมโอ้โหมืออ่อนผมเลี้ยวรถฟับเลย ไปจอดหน้าไอ้ที่รปภ.เรียกไอ้จุ๊กออกมาเลยบอกนี่ถุงอาหาร2 ถุงมึงให้ข้าวหมากูด้วยนะพี่อาจจะไม่อยู่ 3-4 วันผมไม่กล้านอนที่บ้านเลยผมต้องไปนอนบ้านแม่ผมอรุณอมรินทร์นะ
ครับ โอ้
บอกให้มันมาบ้านพูดกันหยาบๆนะ กับเพื่อนน่ะแต่ไอ้ป้าบอกว่าเฮ้ยมันมาบ้านกูได้ยังไงวะมันรู้ได้ไงว่ากูบ้านอยู่หลังนี้สงสัยไอ้จุ๊บชี้สิแล้วมันมาหมู่บ้านนี้ได้ยังไง บอกโอ๊ยไม่ใช่มันอาจจะเป็นคนรู้จักจากหาอะไรมันบอกผมมา ทีนี้มันใส่วิกผมมาทุกทีเลย เวลามันออกมาเจอผมอะ ตายห่าแล้วกูจะอยู่ยังไงผมไม่เคยกลัวเนี่ยผมก็ระแวงเนาะเพราะว่า พอไอ้จุ๊บพูดว่ามีคนมาตามหลังจากนั้นไม่ถึง15 นาทีผมจะถึงบ้านผมอยู่แล้วไอ้อลิสเดินโทรมาบอกว่าเขากำลังมาเก็บศพ โอ้ย แบงค์งานนี้มหกรรมไหมล่ะ โอ้โห
โอ้โฮแล้วสรุปแล้วก็เช็คจะทำยังไงดีอะป๋าตอนนั้นป๋าแก้ไขยังไง
ผม ไม่ผมก็โทรเรียกไอ้อลิสบอกว่าอลิสเธอมาเอาเช็ค2 ใบนี้ไปเธอไปแบ่งกันเองนะ
อ๋อโอเค
พี่ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย
จะได้เขาจะได้หมดห่วงเนาะ
โอ้ยผมไม่กล้าไว้เลยจริงๆเดี๋ยวมันมาตามรอบสองจะว่าไง
โอ้ดิครับ
ผมก็หัวตั้งแล้วพอรู้เพราะอะไรไอ้จุ๊บมันไม่โกหกอย่างเงี้ยเพราะไอ้จุ๊บมันไม่รู้จักไอ้ใจเอ๋นี่
อืม อืม
มันไม่รู้จัก
เขาก็รายงานไปตามจริงอะเนาะป๋าเนาะว่ามีคนมารูปลักษณ์เป็นยังไงเนาะ
ใช่ ไม่แล้วเราก็บอกใส่ ผมม้าพี่ใส่ขนตาปลอมแล้วแต่งหน้าจัดแล้วก็แบบ
โอ้ชัดเลย
ใส่กางเกงรัดรูดสีดำอะไรเงี้ยใส่รองเท้าส้นสูง
ชัด
แล้วหมาพี่มันจะไม่หอนหอนไม่เห็นพี่คนเนี้ยมันแปลกบอกมันไม่ได้เห่าแล้วมันหอนพี่ผมยังขนลุกเลยแล้วมันใกล้ๆหนาวแล้วด้วยผมก็เอ๊ะมันหอนทำไมแต่ที่บ้านผมว่าผมยังนึกในใจผมโชคดีนะดีนะผมตั้งศาลพระภูมิแล้ว
อืม
ตอนที่เพิ่งตั้งได้เดือนกว่าเอง
โอ้
ตายห่าแล้วผมก็โอ๊ยกูไม่อยู่แล้วบ้าน
โอ้ ครับ
ฝากเลยบอกอาหารให้หมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยผมเพ่นเลยละวันนั้นอ่ะแล้วมันจะมืดอยู่แล้วนะวันที่ผมจะถึงอ่ะ
ครับ ครับ
ผมก็โอ้ยกลับไปนอนบ้านแม่แม่ก็ถามว่านึกไงมานอนนี่บอกว่า กลัวเพื่อนคนหนึ่งมันเพิ่งเสียอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยพอพูดเสร็จรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ก็ลงพึบขึ้นหน้าหนึ่งเลย
ครับโอ้โฮ
ถูกฆ่าใช่
แล้วฆ่าเรียกว่า
แล้วจะให้ไม่ให้ผมสยองเลยยังไงอ่ะ
แล้วเป็นการฆาตกรรมที่อุกอาจและโหดเหี้ยมมาก
และ
นะครับอันนี้
ใช่แล้วมันเป็นงานสุดท้ายที่เขากับผมเจอกันแต่นึกออกใช่ไหมแล้วผมก็ยังค้างเงินเขาอยู่อย่างเงี้ยแบงค์
เออ คือค้างเช็ค
ตายแล้ว
คามือเลยนะคามือเลยนะจ่ายก็ไม่ได้ยังไม่ได้ให้เขาเลยนะ
ปวดหัว มีอยู่ในกระเป๋าผมเลยเช็คอ่ะแล้ว
โอ้
ผมเรียกเลยผมขับออกไปจะไปนอนบ้านเพื่อนบอกอลิสแกมาเอาเช็คไปนะไปขึ้นเงินกันเองนะโอ้ไม่ไหวแล้วว่าอย่างนี้
เออๆๆ ครับครับ
แล้วฉันจะไปคืนใครละโอ้อย่างเงี้ยแล้วยังจะมาบอกผมอีกนะบอกว่า
เออๆ
เนี่ยอยู่ที่วัดแถวห้วยขวางนะพี่จะงานศพไหมบอกฉันส่งพวงหรีดไปได้กับเงินช่วยพ่อแม่เขาได้แต่โอ้ไม่ไหวว่าอลิส
เข้าใจว่ามันน่ากลัวเกินเออ
มันสภาพ สภาพมันไม่ได้ตายปกติอ่ะ
คนมันเพิ่งเจอกันอะเนาะ
แล้วยังจะมาบอกผมบอกมาหาเมื่อวานเนี่ยจุ๊บ
เออ
โอ้ยเมื่อคืนวานมาดึกแล้วพี่
เข้าใจ
ไม่แล้วมันพูดให้เราสยองอีกนะคุณแบงค์มันบอกว่าไงรู้ไหม พอผมบอกว่าไว้มาพรุ่งนี้สิอะไรเนี้ยเขาอาจจะยังไม่กลับอะไรเขาไปหัวหินเขาก็เดินหันหลังออกไปนะพี่แล้วผมก็วิ่งเข้าไปในป้อมพอเข้าไปในป้อมผมเงยหน้าขึ้นมาตรงช่องป้อมที่มองไปข้างหน้า ทำไมก็เดินเร็วจังเลยเพราะปากซอยมาจากนี้ก็ประมาณ 70-80 เมตรพอผมเข้าไปเนี่ยมองไม่มีแล้ว
อืม ว้าย
ไม่มีเขาแล้ว แล้วก็มันพูดอย่างเงี้ยไอ้จุ๊บผมบอกมึงมาเล่าทีนึงกูสะท้านเลย
เออ เออๆๆเข้าใจ
ก็เลยบอก ไม่ไหวนะมันก็เป็นแบบประสบการณ์ครั้งเดียวเองนะที่ผมถ้าแม่งใจว่า มันใช่เหรอวะ แล้วมันจริงเหรอจะว่าไอ้จุ๊บโกหกมันก็เขาไม่รู้จักกันนะเนาะ
ครับ
แล้วข่าวมันยังไม่ออกอ่ะตอนนั้นเขาเพิ่งเก็บศพไปแป๊บเดียวเองชั่วโมงเดียวเอง
ครับ
ที่จุ๊บเล่าให้ผมฟังเนี่ยข่าวมันยังไม่ออกแต่ว่ารุ่งขึ้นมันปั้นเรื่องให้เรากลัวอะไรอย่างงี้ไหมเห็นจากรูป หนังสือพิมพ์อะไรหรือข่าวออกทีวีมันยังไม่ออก
ครับ
ข่าวมันผัดออกมาอีกวันตอนเช้า
เออ
โอ้ยนั่นแหละมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งเดียวที่ผมโอ้ว่ะนั่นน่ะบอกเลยปกติผมไม่ค่อยกลัวเรื่องอย่างนี้เนี่ย
มันเข้าใจเลยผมเข้าใจเลยเหตุการณ์นี้ทำไมถึงกลัวเพราะว่าเขาอะมาตามหาเลยไง เขามาถึงที่เลยไงมาถึงที่เลยเออ
ใช่มาตาม แล้วถามด้วยบ้านมันอยู่หลังไหนเลยก็บอกอยู่หลังที่สองเนี่ยที่แต่เขาไม่อยู่นะเขาไปหัวหินบอกอีกนะเขาไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอก
เออ <chuckles> โอ้เออๆๆเข้าใจ
พี่มาทำอะไรอ๋อมารับเช็ค
นี่ไงชัดเจนเลยชัดเจนเลย
โอ้โห โอ้ โห
เหมือนจิตสุดท้ายเขานะป๋า
ผมก็เอาแล้วไอ้จุ๊บ
เหมือนจิตสุดท้ายเขาว่าเขาต้องแบบ
ใช่เหมือนกับจิตสุดท้ายก็ว่าเขายัง
มารับ
ไม่ได้รับตังค์เนาะและยังไม่ได้รับเงินอะไรเงี้ยผมก็เลยนั่นแหละ
เออยังไม่ได้รับตังค์ ใช่ๆ <chuckles>
พอหลังจากนั้นปีรุ่งขึ้นผมก็ออกมาทำธุรกิจเองเลยปี44
โอ้โอเคครับ
ใช่ก็เลยไม่เป็นเรื่องเป็นงานที่ร่วมกับเพื่อนครั้งสุดท้าย
ครับครับ
ก็เลยผมก็เลยบอกว่านะก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังจริงๆจะเล่าอีกเรื่องนึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้เพราะเรื่องอันนั้นจะน่ากลัวมากมันเป็นสมุดเก่าเล่มหนึ่ง
โอ้โฮ ครับ อืม
ที่ เพื่อนผมเขาไปเปิดขายหนังสือมือสอง ที่สวนจตุจักรที่เป็นซุ้มมาก่อนเดี๋ยวนี้ยังอยู่ป่ะไม่รู้เนาะแล้วก็เด็กที่มันมาขายเนี่ย
อืม
มันมาจากทางเขาเรียกภาคตะวันออกภาคตะวันออกทางจังหวัดตราดนั่นแหละ
ครับ
แล้วมันไปได้หนังสือเก่ามาเล่มหนึ่ง แล้วปรากฏว่าหน้าใบสุดท้ายอ่ะมันมีกระดาษสีน้ำตาล
อืม
แล้วทีนี้เด็กคนนี้มันอ่านภาษาเขมรได้เพราะเป็นเด็กฝั่งนู้นแต่มันมาเรียนภาษาไทยจนป.6 มันก็เลยอ่านทั้งภาษาไทยภาษาเขมรออกแล้วไม่รู้มันเสียบมายังไงปรากฏว่า อ่านภาษาไทยไม่เป็นไรเลยเป็นอักษรเป็นเหมือนภาษาพระที่เขาให้เป็นสวดมนต์น่ะ
ครับ
แต่พอเป็นภาษาเขมรน่ะ เขาบอกว่าไงรู้ไหมที่เด็กมันเล่าให้ฟังนะ ถ้าใครท่องคาถานี้จบ จะมีลาภ มีอะไรมีลาภมีชื่อเสียงจะประสบ ความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จะกินข้าวกับพ่อกับแม่ไม่ได้มีลูกก็จะกินข้าวร่วมกับลูกไม่ได้งงไหม
อืม งง
ข้อห้ามของคาถานี้ ถ้าไม่อ่านไม่เป็นไรนะแต่ถ้าสวดจบอ่านจบแล้วไปเผลอกินข้าวกับพ่อกับแม่เมื่อไหร่กินข้าวกับลูกตัวเองในไส้เมื่อไหร่ มึงจะต้องตาย
วายทานเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวมาฟัง
เอาประมาณนี้พอประมาณนี้ครับป๋าเอ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้ดีทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยครับป๋า
ใช่ ครับครับ ใช่
นะเดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ ล่าสุด ก็สดๆเหมือนกันก็เลยคุณแบงค์ชอบพูดว่าแผลสดใช่ไหม นั่นแหละเพราะไอ้หนังสือเล่มนี้มันอยู่มาตั้งแต่ปีก่อนแล้วมันก็ยังครั้งสุดท้ายมียังสำแดงเดชเมื่อเร็วๆนี้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
ได้ครับป๋าครับขอบคุณมากครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับป๋าครับ
ครับครับ
สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดี
ครับ เดี๋ยวจะจัดของไปให้แต่ว่าตอนนี้กำลังเคลียร์งานที่บริษัทอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บ
โอ้ได้เลย ได้เลยรอได้เสมอของฝากครับผมครับสวัสดีครับดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผีโทรเข้ามาเลยที่เบอร์
อีกอาทิตย์ ครับ ครับครับ
099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน